ต่อหัวพ่อครับหัวพ่อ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 
มาหน้าแดงดิ้นซ้าย
หัวต่อเขาได้เสียครับหัวต่อหัวเขาได้เสียนะ
แดงนิ่งติ๊กเลยนะแดงนิ่ง
ฝ่ายแดงขาวสุดหล่ออ้ายปืนนะครับไคโคเพชรราวพลัมสังกัด ชัยอนันต์นะครับ เอ้ยดำจกไปดำจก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 
ตาเหลือกเลยแดงตาเหลือกเลยตาขวาแดงนี่ดูดิ
สายเข้าตาสายเข้าตา
ตาขวาเป็นไงบ้าง
ฝ่ายน้ำเงินครับโหนดเทพรักษ์พิทักษ์นำชัยธันวานะครับคนใจกอแก้วคายโค้ชฉลองชัยนะครับ ชิงกันสองแสนนะคุณเนี่ยชิงกันสองแสนนะ
ตาขวาเป็นไง
ทำขึ้นไป
สองหนึ่งต่อนะสองหนึ่งต่อ
ไอ้ดำขึ้นไป
งัดขวาไป แดงพี่
ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงนะแดงต่อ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  เอ้ยไข่บิดไข่เอาไข่บิดไข่เอา เอ้ยไข่บิดไข่เอา
แดงงัด เงินเดินมา
ดำนี่มีขึ้นห้อยนี่นะครับ
ไม่รู้เลยดิ ไปชนล้นๆหน่อย
รีบชนนะตัวดำนี่ดูรีบชนนะครับไอ้ดำเคลียร์ไปเลย
ไป
ไอ้ดำเคลียร์ไป
ไป
หัวห้างไม่ไปยอดนะครับหัวห้างไม่ไปยอดนะ
นิ่งกว่าครับแดงนิ่งกว่าแดงนิ่งกว่าเงินพยายามสูงนะเงินเดินงัดไปเอ้ยเอ้ย
ไอ้ดำเกียร์ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวห้างไม่ไปยอดเติมตลอดนะตัวดำนะ
สองต่อมัน
หัวห้างไม่ไปยอดนะ แดงนี่ชนประเภทเย็นๆนะตัวดำนี่รีบชนไปติดนะครับรีบชนไปติดนะ
ห้าสองต่อห้าสองต่อ
แดงต่อนะแดงต่อนะ
เงินกดมา
ไอ้ดำห้อยลีนะดำนี้ไป ดำเข้าไปดำเข้าไป แดงเกียร์ไป เฮ้ยแดงเกียร์ไป ดำเกียร์ไป
นี่ไม่เดินหน้าเลยนะ
แดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อหน้า ดำลงไป
เงินมีบาดแผลที่บ้อง
หู เก้าหูนี่มีบาดแผลนะครับ
สามหนึ่งต่อ
ตัวดำ
เดินมา
ดูใครจะบิดใครเอาใครจะบิดใครอ่ะ ดำคมไป ดำคมดำจี้ไป
เดินหน้าไปครับเงินเดินไปครับสามหนึ่งต่อแล้วสามหนึ่งต่อ แดงชนนิ่งชนจุกแข็งถอยหลังเรื่อยๆครับสามหนึ่งต่อครับ
เอ้ยเอ้ยหัวเรือเรือหัวเรือเรืออย่าเด้อหัวเรือเรือเด้อหัวเรือเรือเด้อใครตักแดดได้นะไอ้เด็กผมไป ดำจี้มา หัวห้างไข่ออกกันหมดก่อนหัวห้างดำจี้ไป ดำจี้แดงเกียร์มา
สามหนึ่งต่อแล้วสามหนึ่งต่อ
แดงต่อค่อนข้างจะลึกนะครับแดงต่อค่อนข้างจะลึกนะ ดำถือขบวนนะครับตัวดำถือขอบนไว้
ล็อกหัวต่อสามหนึ่งครับเงินแดงเป็นต่อนะ สี่หนึ่งครับสี่หนึ่งผมก็หัวน้ำเงินต่อสี่หนึ่งเลย น้ำเงินถือเขาแล้วก็เดินไปครับ
ดำตัว
ถือเขา
ถือเขาเห็นไปครับ
เดิน
สวัสดีร้อยสิบสองคนดูครับร้อยสิบสองคนดูสวัสดีครับ
เดินหน้าไป แดงเดินหน้าไปบ้าง แดงเดินหน้าไป
เฮ้ยแดงจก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 ดำพักดำพักดำนอดำแดงท่อแดงท่อ
มาแล้วนะทำท่าจะพาแล้วนะแดงน้ำเงินไม่ยอมครับน้ำเงินไม่ยอมแดงห้อยไป
ดำจีไปดำห้อยไป ได้แดงจกไปแดงจกแดงจกแดงจก
แดงพาไปจะเตะกลางสนามยังพาไม่ได้ แดงเริ่มมีเวลาแล้วครับสมาชิก สี่หนึ่งต่อนะสี่หนึ่งต่อ
ค่อนข้างจะแพงนะค่อนข้างจะแพงนะตัวแดงต่อนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง
ห้อยไป ค่อยๆข่มไปครับค่อยๆข่มไปครับใช้น้ำหนักโถมไปแดงพาไปน้ำเงินหยุด
ไอ้ดำนี้ไป
ง่ายอยู่
หัวห่างมีประโยชน์นะตัวดำนะอย่าลืมนะ
ไม่ยอม
มีประโยชน์เติมตลอดนะครับ
ตาเดียวเลยห้าหนึ่งต่อครับแดงต่อห้าหนึ่ง แดงพาไปข้าไปข้าไปข้าไปคม
แดงจุกแดงจุกแดงโค้แดงคมไปแดงคมไป
อ่าจังหวะนี้น้ำเงินหนักนะน้ำเงินหนักนะ
ดำเติดมาหัวตรง
น้ำเงินก็ยังไม่ยอมครับ
เติดมาหัวตรงเติดมาหัวตรง
ค่อยล็อกค่อยๆพันไปครับระบบหายใจน้ำเงินหนักกว่า น้ำเงินหายใจเหนื่อยกว่าแล้วครับสมาชิก
ห้านาทีผ่านครับห้านาทีผ่านนะ
ความถูกโผล่ไปเมื่อกี้ครับหนักเลย มองหน้ากันยังไงยังมีไปยอดอยู่มีไปยอดอยู่ ไปแล้วยุบไปหลังแล้ว
แดงคมไปแดงคมแดงกอดไว้แดงกอดไว้แดงกอดไว้แดงกอดหลังเขาไว้แดงพักมาแดงท่อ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 ดำลอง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  ยัดรัวไปแล้วยัดรัวไปแล้วโอ้ดำลองดำลองดำลอง แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
ได้ไหมเดียวนะแดงได้ไหมเดียว
แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว อ้าวกลับมาต่อหัวครับกลับมาต่อหัวนะ กลับมาต่อหัวนะ จัดรัวห้องอกอกเลยครับ แดงต่อแพงแดงต่อแพงต่อแพงราคาเลยต่อไปแดงเลยนะราคาเลยต่อไปแดงเลย แดงแพงนะแดงแพงนะแดงแพงนะ
มันร้องเท่าไหร่อ่ะ
ร้องโดน โดนสอยล่าง
มันหนีไม่พ้นมันเลย มันหนีวิ่งไม่ไหว
แต่ถือว่ามันยังมีใจอยู่ที่เข้าถ้าไม่มีใจมันก็วิ่งแหละ เดี๋ยวมันก็วิ่ง
เฮ้ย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 ไอแดงมาได ตัวแดงมาจะได แดงเราเพลงนะแดงเราเพลงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอแดงนี่ไป แดงจี้ไป แดงโคมไป เขาถึงก้อนนะตัวแดงเขาถึงก้อนนะ
ใจเย็นนะ
ยังมีน้ำจิตน้ำใจสู้อยู่นะครับตัวดำแดงอย่าคัดใจนะ คัดใจได้นะ แดงพักไปแดงพักไป แดงนิ่มไปดำถอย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 เฮ้ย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  แดงนิ่มไปแดงได้ใจแล้วนะแดงได้ใจนะ
นาทีทองของมุมแดงแล้ว
แดงพักไปแดงพักไปแดงพักไป แดงเข็นไปแดงเข็นไปแดงเข็นไป
แดงอย่าไปยัดคอมุมดีกว่านะอย่านะอันตรายนะแดงเรา อันตรายนะแดงเรา บนล็อกแล้วราคาแล้วนะ
แปดนาทีแปดนาทีแปดนาที
เกี่ยวไปขวาไป
แดงตอนไปนะแดงเดินตอนไปเลยนะ
เดินไป
แดงเดินตอนไปเลยนะ
ไป
ไก่รั่ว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 แดงกันไปแดงกอดไปแดงกอดไปแดงกอดไป แดงกอดแดงพักไปแดงพักเข้าไป แดงดิ้มไป
ได้หน่อยเดียว
แดงได้ไม่ได้อีกครั้งแดงได้ไม่ได้อีกครั้ง
เงินไม่ไหวอะแดง เงินไม่ไหวไม่ไหว
แดงได้ไม่ได้อีกครั้งครับ อ๋อน่าจะมีปัญหานะครับน่าจะมีปัญหานะ อ่ายอมแล้ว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 แดงชนะเลยนะแดงชนะเลย แปด